มวยคู่ใหม่ วีระฟาดแรมโบ้ถูกโยงแก๊งตบทรัพย์ จากที่นายเสกสกลหรือแรมโบ้อีสาน อ้างถูกตบทรัพย์ มีอักษรวอเอี่ยวด้วย ไล่ดูข้อมูลตามช่วงเวลาที่นายเสกสกล บอกพบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวีระสมความคิด ประธานเครือข่ายประชาชน ต้านคอร์รัปชัน พร้อมด้วยนายเอกลักษณ์ไปร้องเรียนนายเสกสกล กรณีวิ่งเต้นเรื่องประมูลโครงการรัฐ ภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวีระสมความคิด ประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน พร้อมด้วยนายเอกลักษณ์ไปร้องเรียนที่ศูนย์รับเรื่องลาวร้องทุกข์ ทำเนียบรัฐบาล กล่าวหาว่านายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ตอนนั้นเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทุจริตเรียกเงิน สอง ล้านบาท จากการวิ่งเต้นเรื่องประมูลโครงการของกรุงเทพมหานคร ถัดจากนั้นหนึ่งวัน นายเสกสกลออกมาแถลงข่าวโต้บอกว่านายวีระ และนายเอกลักษณ์โทรศัพท์มาขู่กรรโชกทรัพย์ ข้อมูลนี้ตรงกับที่นายเสกสกล ออกมาให้สัมภาษณ์วันนี้ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางทีมข่าว พี พี ที วี จึงติดต่อไปที่นายวีระยืนยันว่าเขาไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับนายเอกลักษณ์ แต่รู้จักผ่านนายไทกรพลสุวรรณ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยนายเอกลักษณ์มาร้องเรียนกับเขาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าถูกนายเสกสกลเรียกรับเงินจำนวน สอง ล้านบาท เพื่อวิ่งเต้นการประกวดราคาโครงการรัฐของกทม ตนเองจึงไปร้องเรียนจากนั้นจึงเงียบหาย กลับมาอีกทีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดต่อบอกว่าทนไม่ไหว เพราะนายเสกสกลไม่ยอมชดใช้เงินที่มีการเรียกรับไป จึงขอให้ช่วยเหลือ นายวีระอ้างว่าเขาจึงพานายเอกลักษณ์ไปหานายเสกสกลที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้คุยกัน และนายเสกสกลก็แถลงข่าวโต้ในวันรุ่งขึ้น จากเหตุการณ์ดังกล่าว นายวีระได้แจ้งความนายเสกสกลข้อหาหมิ่นประมาท เพราะถูกกล่าวหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์ ย้ำว่าคดีนี้ส่งสำนวนให้อัยการสั่งฟ้องแล้ว แต่นายเสกสกลเลื่อนรับทราบข้อกล่าวหามาโดยตลอด เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทนายความของนายเสกสกลเพิ่งจะติดต่อมาขอให้ถอนฟ้องคดีหมิ่นประมาท ให้แต่ตนเองไม่ยอมถอนฟ้อง และเชื่อว่าการที่นายเสกสกลเดินทางมาให้ข้อมูลกับตำรวจ ปปป.และพาดพิงถึงนายวอ ที่จะพยายามสื่อว่าเป็นตนเอง เป็นเพราะตนไม่ยอมถอนฟ้องให้ ส่วนที่นายเสกสกลบอกว่าการร้องเรียนที่ผ่านมาตัวเองตกเป็นเครื่องมือของนายเอกลักษณ์ยืนยันว่าเป็นเพียงผู้รับเรื่องร้องเรียนเท่านั้นและตรวจสอบเท่านั้นไม่ได้รับกระบวนการของนายเอกลักษณ์และไม่ได้ตกเป็นเครื่องมือตามที่กล่าวอ้างด้วยแรมโบ้อีสานพกบิ๊กเต่าเผยเจ็บปวดมากถูกอรีดทรัพย์หกครั้ง แรมโบ้อีสานเผยถูกนายอกันโชคทรัพย์หลายครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมหลายแสนยืนยันมีหลักฐานรวมถึงคลิปเสียงเข้าพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเพื่อเร่งรัดคดีเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานเดินทางมายังกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและการประพฤติมิชอบปปป.เพื่อเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจเกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องในขบวนการการเรียกทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวซึ่งเคยทำประพฤติกรรมเดียวกันกับตนเอง นายเสกสกลเปิดเผยว่าในวันนี้ตัวเองเดินทางมาเร่งรัดคดีนายอผู้ต้องหาในกลุ่มของนายศรีสุวรรณจันยากระทำการลักษณะเดียวกันกับที่กับอธิบดีกรมการข้าวซึ่งตัวเองเห็นพฤติกรรมที่ซ้ำซากอันตรายต่อบ้านเมืองการให้ข้อมูลของตัวเองเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคดีที่บก.ปปป.ทำอยู่ โดยที่ผ่านมายอมรับว่าตัวเองมีความทุกข์เพราะถูกคุกคามเจ็บปวดมาก แม้ตัวเอง ถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษานายกรัฐมนตรียังถูกกระทำและถ้าประชาชนธรรมดาต้องมาเจอบุคคลที่มีพฤติกรรมเช่นนี้จะทำอย่างไรซึ่งหลักฐานที่ตัวเองนำมาในวันนี้ส่วนใหญ่คือคลิปเสียง นายเสกสกลกล่าวต่อว่าตัวเองถูกนายอขู่กรรโชกทรัพย์หลายครั้งตัวเลขอยู่เป็นหลักแสนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเพิ่มตัวละครเข้ามาคุกคามตัวเองอย่างต่อเนื่องทำให้ทนไม่ไหวต้องปรึกษาผู้ใหญ่และมีการแจ้งความกับสถานีตำรวจในพื้นที่ต่างๆรวมหกครั้ง ส่วนสาเหตุที่ยอมจ่ายเงินเบื้องต้นขอยังไม่ให้ข้อมูลที่ผ่านมาตัวเองเคยแถลงข่าวให้ข้อมูลเรื่องพฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องหากับสื่อมวลชนแล้วแต่เรื่องที่ยังเงียบรวมถึงยังเคยจะวางแผนกับตำรวจเพื่อให้ทำการล่อจับด้วยยืนยันวันนี้ไม่ได้ต้องการมาเปิดหน้าชนแต่ต้องการให้คนที่ทำความผิดได้รับโทษทางกฎหมาย ทั้งนี้กรณีที่ตนถูกกรรโชกไม่เกี่ยวกับนายสอ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประมาณ สิบหกนาฬิกานายเสกสกลให้สัมภาษณ์ภายหลังเดินทางเข้าให้ข้อมูลตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและความประพฤติมิชอบว่าหลังรับเอกสารพนักงานสอบสวนได้ประสานไปยังพลตำรวจตรีอรรถพรผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งล่าสุดทราบว่าพลตำรวจตรีอรรถพรได้เรียกดูสำนวนคดีพร้อมเตรียมเรียกพยานฝ่ายตัวเองสองคนเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยตัวเองมีคลิปเสียงที่เป็นพยานหลักฐานทั้งหมดพร้อมจะเปิดเผยต่อสื่อมวลชนให้รับทราบ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชี้แจงว่าขอให้หลักฐานดังกล่าวอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนไว้ก่อนเพื่อไม่ให้กระทบต่อการทำคดีซึ่งหลังให้ข้อมูลนายเสกสกลยังกล่าวว่าขณะนี้รู้สึกอุ่นใจและเชื่อว่ามีความคืบหน้าเพราะคดีนี้จะมีความเชื่อมโยงกับคดีเรียกรับผลประโยชน์ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินการอยู่ซึ่งก็โยงไปถึงตัวบุคคล ที่เกี่ยวข้องในกลุ่มโดยเฉพาะบุคคลสองคนที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ อีกทั้งเชื่อมต่อไปยังบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะไม่รู้พฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับไปแล้วรับข้อมูลมาเรียกร้องตัวเอง เรียกได้ว่างานนี้คุณวีระ สมความคิดก็ได้ออกมาแล้วนะคะว่า ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเคยไปช่วยฝั่งคุณเอกลักษณ์แต่ตนก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง ซึ่งเรียกได้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นมวยคู่ใหม่เลยแล้วเชื่อว่าไม่จบอย่างแน่นอนอยากให้ทุกคนรอติดตามชมนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะจบลงที่ใคร